สวัสดีค่ะ
ทำมือยกดีๆ เอาวางของเล่นแล้วยกมือไหว้ไหว้สวัสดีค่ะสวยๆอืมหนูชื่ออะไรคะ
ตา ธนานิสีบีหอน
และน้องอะไรคะ
น้องว่าอาย
อู้เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย น้องทำไมเก่งจังเลยคะ
เก่ง
แล้วป๊าป๊าชื่ออะไรคะ
ป๊าป๊ามอส
ป๊าป๊ามอสชื่อชื่อนายอะไรคะ
อยากให้น้องเล่นเรือ
อ่าแล้วคุณแม่ชื่ออะไรคะ
แม่เอี้ยง
แล้วคุณย่าชื่ออะไรคะ
ได้หมี อยากให้น้องขึ้นเรือ
เหรอให้น้องขึ้นเรือ แล้วคุณปู่ชื่ออะไรคะ
ขึ้นปู่ใบ
และตาชื่ออะไรคะ
ตามมอส
ไม่ตาที่เลี้ยงไก่อะ
ตาที่เลี้ยงไก่เหรอ
ชื่ออะไรตา
ตาแต๊ก
และคุณยายชื่ออะไรคะ
แม่หมี
คุณยายอะยายอะไร
ได้ลืม
โอ้เก่งมากตบมือนั่งดีๆโป๊ะตูดออกเร็วๆอายเขาเร็วลุกขึ้นลุกขึ้นอายเขาโป๊ะพุ่งออกอืมอายเขามันไม่สวยงาม เป็นผู้หญิงต้องเรียบร้อยค่ะ ไม่สวยงาม
เดี๋ยวหนูไปเร็วถ้าไปแต่งหน้า
อ๋อหนูอยากเป็นเอลซ่า
เดี๋ยวคนหนูเป็นเมตาแต่งหน้า
บอกป้าเหมยหน่อยว่า หันหน้ามาโดนกล้อง บอกป้าเหมยว่าหนูอยากได้เครื่องแต่งหน้าคุณป้าเหมยจ๋า
เอาลงแล้ว
เอาบอกดิบอกป้าเหมยจ๋าสิ หนูอยากได้เครื่องแต่งหน้าบอกป้าเหมยก่อน
เดี๋ยวให้น้องขึ้นเรือแบบนี้เดี๋ยวให้น้องเลยอยากขึ้นเรือด้วย เอาไปขึ้นเรือ
วันนี้จะนอนกับใครคะ
กำลังกับตา
พูดเพราะๆจะนอนกับใครคะ
กำลังกับบุกกับแม่ของคน
จะนอนกับคุณย่าคุณปู่ค่ะ พูดเพราะๆค่ะ
ตอนนั้นกับผู้คนกับบ้านของคน
เออหนูต้องพูดจาเพราะๆแล้วหนูจะได้ไปโรงเรียน
เนี่ยก็ ถ้าไปโรงเรียน
แล้วน้องอะไรกัดน้องน้องคันอะคออะคันเหรอลูก
ยุงกัด
ยุงกัดเหรอ
ไม่มีปัญหาจุดอุด
อะไรนะ
ไม่มีปัญหาจุดอุด
ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหากับยุง
ไม่มีปัญหาโอ้ยเรื่องอะไร
หยิบดีๆลูกระวังตกเตียง
มันไม่เคยอ่ะ
ไม่รู้
มัน
มันเป็นรูปหัวใจเหรอ
มันไปดูหัวตุ๊กตุ๊ก
หัวใจจุ๊บๆ
นะ
ปู่ไปไหนคะวันนี้
อ่าน่า
ปู่ใบไปไหนบอกคุณย่าก่อน
ไป ไปขายของ
ไปขายดอกไม้ค่ะ
ขายของ
แล้วป้ามอสไปไหน
มีหามีใหม่
วายไม่ใช่ห้ามพูด ป้ามอสไปทำงาน
ไปหามีใหม่
ไปทำแอร์
ไปทำอาหารมาหาแม่
ไปทำแอร์อย่าพูดจุจุนี่ทำอย่างเงี้ย นี่ ไม่พูดค่ะ ต้องบอกว่าป้ามอดไปทำงาน ไปทำแอร์
ป้าว่าไปทำงาน
ไปทำแอร์ค่ะ
ทำไมไปทำงาน
ไปทำแอร์
ทำไมนะ
ห้ามพูดแบบนั้น แล้วน้องใส่ชุดอะไรเนี่ย
เด็กเช็ดที่โรงเรียนถูกปวดค่ะ
ชุด เชอรี่
พี่ถั่วนี
เอาลูกเชอรี่ไหนเอาลูกเชอรี่ให้ย่าดูคุณย่าดูหน่อยสิในแขนฮะลูกเชอรี่นะลูก
่
ในแขนหนูมีลูกเชอรี่ด้วยอ่าลูกเชอรี่อ่ะเต้นดูสิมันเชอรี่มันก็จะกระเด็นเออโอ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลย
หนึ่งสองสาม
อืมอืมอืม
หนึ่งสอง
กระโดดกระโดด ช่ำ
สาม
ฉี
ถู
ชา
จ้า หนึ่งสองสาม
โดดกระโดด
ตอนนี้ได้ จังเลย อะไร
เหนื่อยไหมคะ
เนี่ย
เหนื่อยน้อยเหนื่อยมาก
ให้เอาไปอ่ะ
ใครเอาไปหมอนอะใครเอาหมอนคุณย่าไป
ใครเห็นไอ้
ใครเอาหมอนคุณย่าไปสีเหลืองอะ
นี่เหรอ เหรอ
เออใครอิบของคุณคุณย่าไป
นี่เดี๋ยวสองอัน
อันนี้อันนี้มันสีชมพูสีเหลืองอะใครเอาไปที่ห้องอายมีไหม
มี
ใครเอาไป
ป๊าป๊า
ป้าป้าเอาไป อู้ป้าป้า อิบของย่าไปเหรอ
ไปอยู่
อ๋อ
ดู
น้องอายนะสิเอาของย่าไป
หน้าใส่ให้หนูหน่อย
ใส่ไม่ได้เดี๋ยวมันหายใจไม่ออก
ดูอีกหนึ่งอัน
เวลานอนค่อยใส่
เอาหน้าใส่เอง
มันมันใส่ไม่ได้ย่าถ่ายคลิปวิดีโออุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่ <laughs> โยนมานี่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  ไปนั่งไปนั่งเดี๋ยวจะตก ไปนั่งนุ่นขยับครับ
ไปนอนก่อน
ไปนอนไหน
ไปนอนตรงนี้ใช้ได้อะ
ไปนอน
ไปนอนไปนอน
นอนตรงไหน
นอนตรงนี้
นอนตรงนี้ นอนตรงนี้อือ
ไปทางนี้กัน
ที่นอนใครเนี่ย
อุ้ยไอ้คิกเกอร์มันได้ไงอ่ะ
ได้สติกเกอร์ แล้วตรงนี้ที่นอนใครคะ
ที่นอนหนู
ไม่ตรงนั้นนุ่นที่ลายเสือน่ะที่นอนใคร
ของคนบู
ของคุณปู่ แล้วที่นอนของน้องอาอาอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
อ๋อของย่าไม่ใช่เหรอ
ก่อนน้ำไป
ของน้องอาอาย
ที่ ที่นอนหนูนี่
ไม่ต้องจับไม่ต้องรื้อ เดี๋ยวมันยับเดี๋ยวไม่สวย เดี๋ยวปู่ว่าเอา ทำดีๆค่ะ
ก็ปู่ไปว่า
คุณปู่ไม่ว่าคุณปู่รักใคร
แล้วคุณหนู
รักน้องอาอาย
รักน้องอาทำไม
รักน้องอาอายชยานีอุ้ยนอนสบายเลย เย็นหรือยังแอร์เย็นยัง
เอาไปฉี่เลยจ้ะ ไปฉี่
แอร์เย็นยังเนี่ย
ไปฉี่เอง ในเกลือ
นอนดีฝ่า เสียงโกนสิ ปู่นอนทำยังไงปู่โกนยังไง
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วเหรอคะ
ไปกลับบ้านเกลือ
ตื่น เสียงก่อนจะตื่นต้องมีเสียงไก่ขันนะไก่ขันยังไง อกอนอก แมวร้อง โอ้ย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 
ว้า
ถ่ายคลิปอยู่นะ แมวร้องยังไงลูก ตุ๊กแกร้องไง
อ่ะอ่ะ
อับแอะ หมา
ยังไม่ใส่น้ำเลย
ยังไม่ใส่น้ำให้แม่ใส่น้ำก่อน เอาน้ำเปล่ามาใส่